How this get? I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV เกษตรกรที่ปลูกข้าวนั้นเป็นกระดูกสันหลังของชาติเป็นสิ่งที่น้อยคนที่จะปฏิเสธนะครับ แต่ว่าเกษตรกรที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินั้นมีสิทธิ์ก่อนนักวิชาการ หรือเปล่าคำตอบก็คงจะไม่นะฮะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับนักวิชาการหรือเปล่าคำตอบคือใช่ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพเป็นอาจารย์สอนที่สถาบันนิด้าหรือคุณจะเป็นชาวนาที่ปลูกข้าว ที่มีรายได้ น้อยนะถ้าเทียบกับผู้ประกอบอาชีพอื่นๆ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันในการที่จะเรียกร้องนโยบายที่เป็นธรรมที่สุดจากรัฐบาลสำหรับ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพเดียวกันเอง นี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วมันเป็น ความเสมอภาคทางประชาธิปไตยที่ต้องมีอยู่ อย่างไรก็ดีมันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องตัดสินใจและชั่งน้ำหนักดูว่าในโครงการที่ ช่วยเหลือ กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ากลุ่มคนบางกลุ่มนั้นเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย มันเป็นการใช้เม็ดเงินภาษีของประชาชน ซึ่งเป็นเม็ดเงินภาษีประชาชนของส่วนน้อยของประเทศเนี่ยอย่างคุ้มค่าหรือไม่ อย่างคุ้มค่าหรือไม่ก็คือว่า สมมุติว่ามัน1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4% ของ GDP แล้วเนี่ยมันเป็นโครงการที่ใช้เงินขนาดนั้นเป็น1 ล้านล้าน บาทนะฮะเฉลี่ยออกมาในช่วง 3 ปีเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้หรือไม่ ถ้าคุ้มถูกต้องรัฐบาลก็ต้องทำต่อแต่ถ้ารัฐบาลประเมินว่า กระแสต่อต้านมันมากเกินไปมันต่อต้านมากกว่าสนับสนุนโครงการแบบที่เราได้เห็นเมื่อวานนี้ที่มีกลุ่มชาวนาก็ไปเคลื่อนไหวที่หน้านี้ได้เนี่ย ถ้าไม่คุ้มค่ารัฐบาลก็ต้องถอยถ้าคุ้มค่ารัฐบาลก็คงจะเดินหน้าต่อ ซึ่งผมคิดว่าในที่สุดมันจะเป็นการตัดสินใจของฝ่ายการเมืองในเรื่องนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากศาลหรืออะไรขนาดนั้น คราวนี้น่าสนใจว่ามันมีมิติทางการเมืองในเรื่องของฐานะ ทางสังคม ฐานะทาง รายได้นะฮะของกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ซึ่งเขามองว่ามันมีมิติที่เกี่ยวกับการเมืองด้วยในเรื่องนี้และมันมีกลุ่มเครือข่ายชาวนาที่ไปรวมกับกลุ่ม 24 มิถุนายนประชาธิปไตยกลุ่มเพื่อนรัฐธรรมนูญแล้วก็คณะสืบสานเจตนารมณ์ของคณะราษฎร ที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยกันนี้แล้วเขาทำหนังสือไปที่อาจารย์นิด้าเนี่ยแหละ บอกว่า เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มอาชีพที่ยากจนที่สุดเนี่ยนะและมีหนี้สินมากที่สุดเนี่ย เป็นกลุ่มชาวนาและในขณะเดียวกันอันนี้มันตรงกันข้ามกับสมาคมผู้ค้าข้าวที่มีกลุ่มตระกูลผู้ร่ำรวยมากที่สุดของประเทศอันดับต้นๆจำนวนมาก และกลุ่มพวกนี้แหละมาเสียประโยชน์จากนโยบายรับจำนำข้าวเสร็จแล้วเขาก็บอกต่อไปว่าการเคลื่อนไหวของนักวิชาการที่นิด้าเนี่ยเคลื่อนไหวเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนผูกขาดค้าข้าวและการเคลื่อนไหวในนามของนักวิชาการก็เลยไม่มีความชอบธรรม และในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปสอบถามรายละเอียดจากเกษตรกรก่อนที่จะเคลื่อนไหว เสร็จแล้วกลุ่มชาวนากลุ่มนี้ก็บอกได้ว่า ถ้าไปดูประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นในยุโรปหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเนี่ย เกษตรกรนั้น มีความแตกต่างทางรายได้น้อยถ้าเทียบกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาคอื่นๆคือพูดง่ายๆประเทศที่พัฒนาแล้วเขาดูแลเกษตรกรดีกว่าประเทศไทย เสร็จแล้วก็มีการสรุปต่อไปว่าในที่สุดแล้วนักวิชาการที่เคลื่อนไหวที่นี้ด้านนี้นั้นจริงแล้วก็เคลื่อนไหวเพื่อต้องการสร้างบรรทัดฐานให้อำนาจตุลาการขยายเขตอำนาจเข้ามาควบคุมอำนาจของฝ่ายบริหารในเรื่องของนโยบายมากยิ่งขึ้นด้วยวิธีการอ้างเทคนิค ทางกฎหมายและในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่มันเข้าทางกับ รัฐบาลเดิมหรือฝ่ายค้านคู่ต่อสู้ของรัฐบาลนี้นี่เป็นจุดยืนทางการเมืองซึ่งอันนี้ก็ต้องรับฟังเพราะว่าที่เขาพูดมาหลายข้อ ก็มีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องมานั่งชั่งน้ำหนักเหตุผล ฟังแต่ละฝ่ายที่ติติงฟังทั้งฝ่ายเดียวกันฟังทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฟังทั้งผู้ประกอบการผู้ค้าข้าวและชาวนา อย่างไรก็ดีคำแนะนำที่ผมมีแล้วผมก็มีเรื่องนี้อยู่หลายๆวันต่อเนื่องกันมาเนี่ยผมแนะนำให้ไปอ่านบทความของอาจารย์โกร่งแล้วกันนะฮะดร.วีรพงษ์รามางกูล ในอดีตอาจารย์โกร่งดร.วีรพงษ์รามางกูลได้เขียนลงในประชาชาติธุรกิจ นะคอลัมน์คนเดินตรอกนะฮะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยกรุงเทพธุรกิจเอามาลงกันอีกทีแล้วผมได้มีโอกาสนั่งอ่านดูอีกครั้งหนึ่ง และอาจารย์โกร่งได้เขียนถึงโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร หลายประโยคนะฮะพออ่านดูแล้ว ยิ่งอยากจะแนะนำให้คนที่สนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวนั้นไปลองอ่านดูว่า ทำไมเนี่ยมันไม่น่าจะมีผลอย่างที่เขาประเมิน คือก่อนหน้านี้ถ้าคุณฟังการให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณเนี่ยกับบลูมเบิร์กเนี่ยคุณทักษิณได้บอกไว้ว่าทำไปก่อนสักปี2ปีเนี่ยแล้วการแทรกแซงจากทางภาครัฐมันจะทำให้ทุกอย่างนั้นค่อยๆดีขึ้นมันจะมีความเป็นธรรมชาติของการที่ราคาข้าวมันจะถูกยกระดับขึ้นมา นั่นเป็นแนวคิดที่จริงๆแล้วดร.วีรพงษ์รามางกูลเนี่ยเปรียบเทียบ กับคำภาษาอังกฤษ ศัพท์เทคนิค ที่นักลงทุนมักจะใช้ว่าคำว่า corner the market ดร.โกรงบอกว่า ใช้เงิน 4-5 แสนล้านบาทหมุนเวียนซื้อสินค้าเกษตรมากักตุน ก็เท่ากับคิดว่าจะปั่นราคาสินค้าเกษตรในตลาดโลกได้หรือที่ภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า corner the market ซึ่งดร.โกร่งเขาบอกว่าตลาดโลกของข้าวมันสำปะหลังแล้วก็ยางพาราแล้วก็ข้าวโพดเนี่ย corner the market อย่างนี้ไม่ได้ในที่สุดล้มเหลว ด้วยเหตุผลก็คือว่าดร.โกร่งบอกว่าในทางทฤษฎีสินค้าเกษตรที่ส่งออกไปขายในตลาดต่างประเทศทุกตัวเนี่ยประเทศไทยนั้น เป็นส่วนหนึ่งของตลาดโลกของสินค้านั้นๆตลาดภายในของเรากับตลาดโลกเป็นตลาดเดียวกันเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเพราะเราไม่มีโควต้าการส่งออกและก็ไม่มีภาษีขาออกนะฮะซึ่งอันนี้มันก็เป็นไปตามนโยบายอยู่แล้วคือนโยบายการค้าเสรี สินค้าเกษตรทุกตัวยกเว้นยางพารากับมันสำปะหลังเช่นข้าวเนี่ย จีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลก รองลงมาคืออินเดียแล้วก็อินโดนีเซียตามลำดับในกรณีข้าวโพดอเมริกาเป็นผู้ผลิตมากที่สุด ข้าวที่ขายหมุนเวียนในตลาดโลกจึงมีสัดส่วนไม่มากนะฮะมันสำปะหลังก็เหมือนกัน ถ้าไปดูแล้วเนี่ยนอกจากสินค้าเกษตรทุกตัวยังมาทดแทนกันได้มีคู่แข่งอย่างเช่นข้าวก็มีข้าวสาลีข้าวโพดแล้วก็ธัญพืชอื่นๆเป็นคู่แข่งเนี่ย ถ้าราคาข้าวแพงผู้บริโภคในจีนอินเดียและประเทศอื่นๆก็จะหันไปบริโภคสินค้า substitute ประเภทอื่นแทนอย่างเช่นหมั่นโถ บะหมี่นะฮะจปาตีอันนี้บริโภค แทนข้าวได้มันมี substitute goods ที่มีอยู่ในตลาดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นในกรณีของข้าวเนี่ยไม่สามารถ corner the market ได้ราคาจึงถูกกำหนดโดยตลาดโลกรวมทั้งมันสำปะหลังซึ่งเราก็เป็นผู้ส่งออกสำคัญเพียงรายเดียวของโลก สรุปโดยภาพรวมคือว่าประเทศไทยนั้นเป็นผู้รับราคาเป็น price taker ไม่ใช่ผู้กำหนด ราคา นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะว่าหลักการคิดของการจำนำข้าวยืนอยู่บนความเชื่อว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะผมเน้นย้ำอีกครั้งนี่เป็นเรื่องของหลักการคิดทางเศรษฐกิจซึ่ง กลุ่มที่สนับสนุนนโยบายนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่กลุ่มที่วางแผนที่จะ หากินกับนโยบายนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่เชื่อโดยหลักการว่ารัฐบาลสามารถทำให้ไทย นั้นเป็น price leader ได้หรือ price maker แต่ในความเป็นจริงดร.วีรพงษ์ รามังกุลได้เขียนวิเคราะห์ไว้แล้วก็วิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องแล้วผมก็เห็นด้วยในที่นี้แล้วก็จริงๆแล้วเป็นมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ของโลก คือประเทศไทยนั้นไม่ว่าจะพยายามทำอย่างไรเราไม่สามารถทำให้ข้าวเป็นน้ำมันดิบได้ คือประเทศไทยไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียและมันไม่มี OPEC Organization of Rice Exporting Country แบบที่มีสำหรับน้ำมันซึ่งเป็น OPEC เพราะว่าข้าว มันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าน้ำมันดิบถ้าเอาภาษาคนธรรมดาเข้าใจ คือเราเป็น price taker เพราะว่าในที่สุดแล้วเมื่อราคาข้าวของ ไทยนั้น สูงในประเทศซื้อบาแบบนี้แล้วเราพยายามปล่อยในราคานี้ในต่างประเทศมันไม่ได้เพราะเขาไม่รับราคาของเรา เรารับราคาของเขาเพราะโลกมันถูก ปกครองโดยระบบการค้าเสรี หากในประเทศไม่ได้ถูกปกครองโดยระบบการค้าเสรีในที่สุดแล้วเราจะไปทำให้โลก นั้นอยู่ในระบบการค้าที่ไม่เสรีแบบเราเนี่ยมันเป็นอำนาจที่ ประเทศไทยนั้นไม่มีต่อกลไกของเศรษฐกิจโลกซึ่งอยู่เหนือประเทศไทย ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ หนังสือใหม่ของอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย อาร์โนลด์ ชวอร์เซเนเกอร์กลับมาเล่นหนังแล้วนะฮะกลับมาเล่นหนังแล้วอาร์โนลด์นะฮะแล้วก็เขียนหนังสือ แล้วก็น่าจะขายดีทีเดียวเพราะเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการเล่นการเมืองแล้วก็ชีวิตการเป็นดารานักแสดง ซึ่งไม่ธรรมดาประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ทำ อาร์โนลด์ ชวอร์เซเนเกอร์แล้วตั้งชื่อ ตามชื่อภาพยนตร์ที่ทุกคนรู้จักเขาดีนะฮะ Total Recall ฮะ Total Recall คือเรียกคืนชีวิตของเขากลับมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง My Unbelievably True Life Story เรื่องจริงของชีวิตของเขาซึ่งเหมือนเป็นนิยายแต่เป็นเรื่องจริง เดี๋ยวผมจะซื้อมาอ่านแล้วกัน Total Recall ของคนเหล็ก I'll be back We'll be back นะครับอีกสักครู่กลับมาเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของนิติราษฎร์ครับ กลุ่มนิติราษฎร์ถือว่าเป็นกลุ่มนักวิชาการที่หัวก้าวหน้าอย่างแท้จริงอันนี้ผมไม่เห็นด้วยกับ อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันที่ให้สัมภาษณ์พาดพิงกลุ่มนิติราษฎร์ในแบบที่ไปกล่าวหาว่านี่เป็นกลุ่มนักวิชาการที่มีแนวคิดแบบเผด็จการแบบลัทธินาซีซึ่งผมคิดว่าอาจารย์ไกรศักดิ์คงจะ เข้าใจผิดจริงๆนะฮะแล้วก็ยังเปลี่ยนจุดยืนได้ทันนะฮะจริงๆแล้วนิติราษฎร์เป็นกลุ่มที่ เคลื่อนไหวในเชิงก้าวหน้าที่สุดแล้วก็เป็นหน่วยกล้าตายทางวิชาการในแบบที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เสนอออกมาเนี่ยสังคมไทยยังตามไม่ทัน นะฮะแล้วก็สื่อกระแสหลักก็พยายามหลีกหนีอยู่ ผมไม่เป็นส่วนหนึ่งของสื่อกระแสหลักที่พยายามหนีนิติราษฎร์ ผมเสนอในประเด็นที่นิติราษฎร์นำเสนอ ในช่วงแรกช่วงหลังเงียบๆไปเพราะว่า เห็นใจนักวิชาการท่านอื่นจริงๆที่อาจจะถูกกลบกระแสพูดถึงนักวิชาการท่านอื่นเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ ครองบ้านครองเมืองก็คือ อย่างเช่นอาจารย์วิษณุเครืองามอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณแล้วก็อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ สามอาจารย์ท่านนี้เป็นกูรูด้านกฎหมายที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดในสังคมไทย และก็ไม่เคยมีใครนะบังอาจที่จะไปแตะต้อง สามกูรูท่านนี้ จนมาถึงยุคของนิติราษฎร์ ต้องมีความกล้าอย่างสไตล์นิติราษฎร์ถึงจะมีการ ลากอาจารย์วิษณุลากอาจารย์บวรศักดิ์ลากอาจารย์มีชัยออกมานะฮะด้วยความเคารพ มันขนาดนั้นนะฮะ คือไม่มีใครกล้าแตะ แต่รอบนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้จากอาจารย์วิษณุอาจารย์บวรศักดิ์หรืออาจารย์มีชัย ในมุมมองของผมเนี่ยเมื่อท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านคงเลือกที่จะไม่ตอบโต้นักวิชาการที่เป็นคนละรุ่นกัน แต่ถามจริงๆในเรื่องเนื้อหาที่นิติราษฎร์กล่าวหาไปโดยเฉพาะที่อาจารย์ปิยบุตรพูดอย่างกล้าหาญชาญชัยออกไปที่พาดพิง อาจารย์ทั้งสามท่านเมื่อกี้นี้เนี่ยถามจริงๆถ้าเถียงกัน บนเวทีแห่งการโต้วาทีแบบที่ให้ประชาชนลงคะแนนเสียงก็ได้ว่าหลักการของฝ่ายไหนแน่นกว่ากันเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจารย์วิษณุอาจารย์มีชัยหรือแม้กระทั่งอาจารย์บวรศักดิ์สามารถเอาชนะในเชิงหลักการในการโต้วาทีแบบสากลโลก กับนิติราษฎร์ได้มันเป็น dream match ที่ผมอยากจะเห็น ผมอยากเห็นช่อง 11 หรือช่อง 9 หรือช่องอะไรก็ได้นะฮะหรือเป็น Voice ก็ได้ ผมอาจจะไม่มีศักยภาพในการจัดการโต้วาที นิติราษฎร์ คัดมา3คน ชนกับ3คนเมื่อกี้นี้3ท่านเมื่อกี้นี้ แล้วโต้เถียงกันไปมาเกี่ยวกับหลักการ ของระบบการปกครองหลักการของรัฐธรรมนูญอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญหลักการเกี่ยวกับกฎหมายลูกที่พ่วงมากับแต่ละยุคของการทำรัฐประหาร เอามาเลยฮะอาจารย์วรเจตน์อาจารย์ปิยบุตร นะฮะอาจารย์ท่านอื่นในนิติราษฎร์รวมกันโต้วาทีกับ3ท่านนี้ เราลองดูว่าฝ่ายไหนชนะกัน งานนี้สนุก แต่คิดว่าคงต่างคนต่างอยู่มั้งงานนี้ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูนะครับยังมีเรื่องของ BlackBerry นะฮะแล้วก็ชุมนุมที่เม็กซิโก ย้อนกลับไปในไตรมาสที่ 2 ของปีที่แล้วเนี่ย BlackBerry ยังมีกำไรอยู่นะครับกำไรประมาณ 329 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะยอดขายทั่วโลกของ BlackBerry ก็ไม่ถึงกับยอดแย่นะครับ ในไตรมาสที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าขาดทุนซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วขาดทุน ปีนี้ 235 ล้านเหรียญนะฮะคือจาก 329 บวกมาเป็นติดลบ 235 เนี่ยไตรมาสนี้เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี 54 เนี่ย ยอดขายก็ยังอยู่ที่ 7.4 ล้านเครื่องทั่วโลกคือไม่ได้แย่ แต่ว่าที่แย่คือยอดขายแท็บเล็ต PC ของเขาก็คือ Playbook BlackBerry Playbook ขายได้แค่ 100,000 กว่าเครื่องทั่วโลกซึ่งถือว่าแย่มากงั้นบทบาทของ CEO ของ BlackBerry เป็นอะไรที่ ท้าทายมากเพราะว่าเจอ iPhone เจอทั้ง Android และในขณะเดียวกันคนก็หันมาใช้ Touch Screen ในแบบที่ไม่สนใจที่จะใช้ Physical Keyboard ของ BlackBerry เหมือนเดิม นี่เป็นยุคที่ BlackBerry จะต้องปรับกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ในการแย่งชิงส่วนแบ่งของตลาด Consumer ก่อนหน้านี้ BlackBerry นั้นร่ำรวยขึ้นมาเพราะว่าได้ตลาด corporate เยอะ
Even more exciting,
แต่ว่าช่วงหลังแม้กระทั่งตลาด corporate เขาก็ไป
DNA.
ที่ iPhone
We wanted to build the best
บริษัทชั้นนำของโลกก็เริ่มที่จะซื้อ iPhone แจกให้กับพนักงาน
About being
ในอเมริกาเมื่อก่อน BlackBerry สามารถล็อกพวกบริษัทใหญ่ๆ ให้ซื้อ BlackBerry ได้หมด
matters to us.
แต่ช่วงหลังมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น และในที่สุดบริษัทพวกนี้เมื่อเขาซื้อ iPhone จากพนักงานเขาก็ไม่มีวันซื้อ BlackBerry แจกพนักงานแล้ว และอันนั้นนั่นแหละทำให้รายได้ของ BlackBerry นั้นตกไปนะฮะเป็นยุคที่ไม่ใช่ยุคบุกเบิกของ BlackBerry อย่างแน่นอน แต่ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะฮะผมก็ยังใช้ BlackBerry อยู่ เม็กซิโกชุมนุมต่อต้าน การตัดต่อพันธุกรรมของพันธุ์ข้าวโพดนะฮะที่เม็กซิโกซิตี้ชุมนุมใหญ่เหมือนกัน เพราะว่ามีการอนุญาตให้บริษัทมอนซานโตเข้ามาปลูกข้าวโพดในประเทศได้เป็นครั้งแรกก็มีผู้ประท้วง ระบุว่ารัฐบาลกำลังทำลายการปลูกข้าวโพดในประเทศ เกรงว่าการเข้ามาของข้าวโพด GMO จะทำให้เกษตรกรผู้ปลูกรายย่อยในท้องถิ่นต้องล้มละลาย นอกจากนั้นอาจจะทำให้สายพันธุ์ข้าวโพดพื้นเมืองที่มีอยู่หลากหลายถึง 55 สายพันธุ์ถูกทำลายลง ด้านผู้บริโภคมากมายก็วิตกเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพของการบริโภคข้าวโพด GMO เม็กซิโกเป็นแหล่งกำเนิดของธัญพืชประเภทข้าวโพดนะฮะ มีการเชื่อกันว่าข้าวโพดนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญในการตำรับ ในตำรับของการปรุงอาหารของเม็กซิโกทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะยึดครองแม้กระทั่งส่วนแบ่งของปัจจัยในการผลิตอาหารของเม็กซิโก ซึ่งอันนี้ไปให้อิทธิพลกับ กลุ่มบริษัทข้ามชาติมากจนเกินไป มันกลุ่มที่ต่อต้านเขาก็มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเม็กซิโกส่งออกข้าวโพด 20 ล้านตันแต่ละปีเนี่ยเป็นหนึ่งในรายใหญ่ที่สุดของโลก นะฮะ เพราะฉะนั้นจะปล่อยให้บริษัทข้ามชาติเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทข้ามชาติต่าง ๆ เหล่านี้ คือถ้าวันหนึ่งมีการปล่อยให้มีการขายพันธุ์ข้าว ไม่ใช่ข้าวโพดนะฮะข้าว แบบเมืองไทยเนี่ยโดยที่บริษัทข้ามชาติสหรัฐตัดต่อพันธุกรรมได้ ถึงเวลานั้นผมคิดว่าเราไม่ต้องคุยเรื่องนโยบายรับจำนำข้าวแล้ว ถึงเวลานั้นไม่ว่าจะจำนำหรือไม่จำนำเนี่ยเราจะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ price taker ธรรมดา เราจะหมดบทบาทไปเลย ก็ต้องรักษากฎเกณฑ์ให้เป็นธรรมต่อประเทศที่กำลังพัฒนาไว้ไม่งั้น อีกหน่อยก็ บริษัทข้ามชาติก็ยึดหมดนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนกัน ข้าวโพดของเม็กซิโกคือข้าวของไทย ไปที่ Daily Quote กันในวันนี้นะฮะนักวิชาการคนโปรดของผมสุดยอดฮะคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นคนสกอต เป็นคนอังกฤษ ไปอยู่อเมริกาแล้วดังอยู่ในอังกฤษคนไม่ค่อยชอบ คนไม่ค่อยชอบหน้า แต่ว่าคนนี้ทั้งเท่และก็ทั้งเก่ง คือจริง ๆ แล้วมันมีการพูดกันเยอะว่าคน เวลาคนที่ดูแบบ smart ดูมีการศึกษา ดูมีครบทุกอย่างเลยนะ ผมก็ได้ยินมีการพูดกันถึงเยอะในสังคม โอ้ คนนี้ทั้งรวย คนนี้ทั้งเก่ง คนนี้ทั้งหล่อเลย ชิดซ้ายหมดฮะนาวเฟอร์กสันคนนี้คืออาจารย์ขั้นเทพของ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นนักวิชาการเท่เท่าคนนี้ฮะ แล้วผมรับรองว่าเอาคนนี้มาโต้วาที กับนักวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นคนคนไหนในโลกตั้งแต่พอลครูกแมนไปจนถึงโจเซฟสติกลิตส์คนนี้ชนะทุกคน The Keynesian option ทางเลือกแบบนโยบายแบบเคนส์เนี่ยอัดฉีดเงินงบประมาณแผ่นดินเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบที่พอลครูกแมนนั้นนำเสนอเนี่ยนะฮะ แบบที่สหรัฐอเมริกาเขาพยายามทำเนี่ย is at its finite end in Europe and even in the United States คือในยุโรปในสหรัฐใช้นโยบายแบบเคนไม่ได้แล้ว The dichotomy between austerity and stimulus is a false one. การที่จะเลือกระหว่างนโยบายรัดเข็มขัดกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาครัฐนั้นเป็นการเลือกที่จริงๆแล้วไม่สามารถเลือกได้ การให้เลือกอย่างนั้นก็แสดงว่าเข้าใจผิด เพราะว่าตามความเป็นจริงมันต้องรัดเข็มขัด กระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้เม็ดเงินจากภาครัฐไม่ได้ต้องรัดเข็มขัด เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่น พวกเงินที่รัฐบาลของหลาย ๆ ประเทศในยุโรปและในสหรัฐ และบางประเทศในเอเชียใช้อยู่เป็นเงินที่ ไม่มีอยู่ในโลกแห่งการจินตนาการที่สร้างขึ้นมาจากเครดิตของการออม ของคนในอนาคตของผู้ใหญ่ในอนาคตของเด็กในปัจจุบัน ภาพนี้ผมคงต้องไม่ต้องอธิบาย ผมเห็นใน Facebook แล้วรู้สึก นั่นคือกำลังโหนอยู่นะฮะ โหนอยู่นั่นนะฮะ สีฟ้า ก็ เห็นแล้วดูเหมือนตลกดี แต่ก็จริงๆมันก็ไม่ตลกนะฮะ ปิดท้ายด้วยภาพนั้นแล้วกันนะฮะ อย่าเครียดมากนะฮะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับรายการ The Daily Dose ติดตามดีบาสคาเฟ่วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ